รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ
สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
พบกับรายการเพื่อนกันคนพันธุ์ดี รายการที่จะชวนทุกๆคนนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระครับ
เพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนั่นเองครับ
เป็นยังไงบ้างคะทั้งม่อนและทอฟฟี่ รายการของเราเนี่ยได้พาทุกๆคนนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของสิทธิด้านต่างๆของคนพิการนะคะ แนวคิดวิธีการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ รวมไปถึงเรื่องของการเข้าถึงสื่อนะคะ ในการส่งเสริมแล้วก็คุ้มครองสิทธิ์ในการเข้าถึงสื่อของคนพิการ ทั้งในเรื่องของ AD แล้วก็ CC รวมไปถึงล่ามภาษามืออีกด้วยค่ะ ทั้งสองคนได้เรียนรู้อะไรกันบ้างคะ
ของทอฟฟี่เองครับทอฟฟี่รู้สึกประทับใจครับที่หน่วยงานต่างๆครับให้ความร่วมมือกันนะครับในการพัฒนาเทคโนโลยีครับเพื่อให้คนพิการนะครับเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกได้มากขึ้นครับแล้วก็อีกอันนึงครับที่ประทับใจไม่แพ้กันครับคือเรื่องของเด็กรุ่นใหม่ครับให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับ AD กันมากขึ้นแล้วก็มีความฝันที่อยากเป็นนักพัฒนา AD ครับพี่แหม่มและม่อนครับ
พี่เองนะคะก็ประทับใจเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ถึงทั้ง 3 เรื่องนี้เลยกับทั้ง 3 คนนะคะ นั่นก็คือพี่ตรี พี่กิตติพงศ์และก็อาจารย์เจค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
โอเคไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ตรีจากกสทชนะคะ พี่กิติพงศ์แล้วก็อาจารย์เจค่ะ โอ้โห วันนี้เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ แล้วก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหารายการของเรานะคะ เพื่อนกันคนพันธุ์ดีที่ได้ on air ไปแล้วนั่นเอง แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะถามทางพี่กิติพงศ์นะคะ แล้วก็อาจารย์เจนะคะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรรวมไปถึงว่าภาพรวมของคนพิการในตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีต่างๆ มีการพัฒนาไปแล้วยังไงบ้างคะ ถามพี่กิติพงศ์ก่อนเลยค่ะ
ก็จริงๆแล้วตอนนี้ก็ต้องถือว่าสถานการณ์โดยทั่วไปก็ เริ่ม ดีขึ้นนะครับมีการ พัฒนาในเรื่องของระบบบริการนะพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือพัฒนาตัวเทคโนโลยีต่างๆนะครับหรือประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆเพื่อให้คนพิการเนี่ยได้ออกมา ใช้ชีวิต นอกบ้านนะครับหรือว่าอำนวยความสะดวกในบ้านอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะเห็นได้จากจำนวนคนพิการที่เข้ามาสู่สังคมเนี่ยมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของ การประกอบอาชีพหรือว่าในกิจกรรมต่างๆทางสังคมนะครับ
และในส่วนของอาจารย์เจล่ะคะในเรื่องของ ภาพรวมของคนหูหนวกในตอนนี้อะค่ะในเรื่องของบริการแล้วก็การเข้าถึงต่างๆค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยนะครับ ก็นึกถึงการเข้าถึงของคนหูหนวก หูตึงในรูปแบบต่างๆนะครับ เราได้จัดทำทั้งหมดเหมือนกับ
WFD
สหพันธ์คนหูหนวกโลก ได้เล็งเห็นนะครับว่า การเข้าถึงภาษามือเป็นเรื่องสำคัญของคนหูหนวก ทางสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยจึงได้จัดตั้งศูนย์บริการต่างๆ อย่างเช่น ศูนย์บริการ DAC ซึ่งเป็นศูนย์บริการในการแปลข้อมูลข่าวสารสำหรับคนหูหนวกหูตึง สามารถมาขอรับบริการแปลข้อความเป็นภาษามือ หรือจากภาษามือแปลเป็นข้อความ หากดูรายการโทรทัศน์ที่มีจอล่ามภาษามือ เมื่อดูแล้วไม่เข้าใจก็สามารถขอใช้บริการเพิ่ม closed caption เข้าไปได้ครับ ทั้งหมดนี้เป็นบริการของศูนย์ DAC ที่ทำให้คนหูหนวกหูตึงเข้าถึงได้ครับ
ครับจากที่เราได้เข้าใจเรื่องของการพัฒนาสิทธิของคนพิการไปแล้วนะครับทอฟฟี่อยากจะถามพี่กิติพงศ์หน่อยครับว่าตอนนี้ครับภาพรวมของการพัฒนาเทคโนโลยีครับแล้วก็การออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของคนตาบอดครับเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยนะ ก็จริงๆแล้วตอนนี้ล่ะ หน่วยงานต่างๆนะครับก็พยายามที่จะนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ย เข้ามาช่วยในการ เสริมศักยภาพของเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าระบบบริการต่างๆนะทีนี้วิธีที่เอาเข้ามาเนี่ยก็จะต้องคำนึงถึงคน2กลุ่มนะนั่นก็คือกลุ่มแรกนะกลุ่มที่ใช้เทคโนโลยี ได้อยู่แล้วนะเข้าถึงเทคโนโลยีอยู่แล้วเข้าถึงคอมพิวเตอร์เข้าถึงสมาร์ทโฟนอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ง่ายหน่อยนะก็คือไปปรับปรุงตัวของไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าระบบ
อืมครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ คนตาบอดเนี่ยหรือว่าคนพิการเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ได้ทันทีเลยแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอันนี้น่า ก็เป็นความท้าทายมากหน่อยก็คือกลุ่มที่ยังเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนเข้าไม่ถึงคอมพิวเตอร์นะอันนี้ตัวเทคโนโลยีต้องทำหน้าที่มากขึ้นก็คือมาทำหน้าที่เสริมศักยภาพในระบบเดิมนะผมยกตัวอย่างเช่นระบบบริการของ
ครับ
ห้องสมุดทางโทรศัพท์เนี่ยนะคือถ้าเป็นห้องสมุดทางโทรศัพท์ที่เป็นออนไลน์เนี่ยเราก็ใช้เทคโนโลยีให้คนตาบอดเนี่ยเข้าถึงได้เลยทันทีนะเขาใช้สมาร์ทโฟนใช้คอมพิวเตอร์เข้าถึงเลย
ม่อนนะครับเขาก็อยากจะถามทั้งสองท่านครับทั้งอาจารย์เจแล้วก็พี่กิติพงศ์ครับว่าในเรื่องของการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิ์ในการเข้าถึงสื่อของคนพิการนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook เองหรือทีวีเองเนี่ยมีหลักสำคัญอย่างไรบ้างครับ ครับก็สำหรับอาจารย์เจนะคะก็บอกว่า เราได้ร่วมมือกับทางกสทช.นะครับในเรื่องของการเข้าถึงสื่อของคนพิการในด้านต่างๆนะคะยกตัวอย่างเช่น การบริการล่ามภาษามือมุมจอนะคะ closed caption และ AD บริการทั้ง3อย่างนี้เนี่ยอย่างคนหูหนวกเองเนี่ยก็สามารถเข้าถึงสื่อได้แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเนี่ยอาจจะยังไม่พอเนื้อหาอาจจะยังไม่ได้ครบมากบริการเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเติมอย่างตอนเช้าถึงค่ำเนี่ย มันช่วงเวลาเนี่ยวันหนึ่ง ก็ ดูได้นิดเดียวยังมีช่วงเวลาที่มีบริการตรงนี้นิดเดียวไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็อยากจะให้มีการเพิ่มเติมปรับให้มีรายการอื่นๆเพิ่มมากขึ้นขยายเป็นวงกว้างมากขึ้นโอเคก็ในส่วนของคนพิการนะคะคนหูหนวกก็จะเป็นในเรื่องของการเข้าถึงหนังนะคะหรือว่าสื่อบันเทิงอื่นๆทั้งในโทรทัศน์เองแล้วก็ YouTube ต่างๆที่อยากจะให้มีบริการทั้งในเรื่องของ CC นะคะแล้วก็เรื่องของล่ามภาษามือมุมจอด้วย ทีนี้เราจะพูดคุยกันในส่วนของสำหรับคนตาบอดแล้วคะเป็นยังไงบ้างคะพี่กิติพงศ์
ในเรื่องของคนตาบอดเนี่ยนะครับสิทธิที่ ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารนะในเรื่องเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยต้องบอกว่าสิทธิที่กำหนดไว้ตามกฎหมายเนี่ยของเรานี่ก็ เทียบเท่ากับประเทศชั้นนำนะเทียบเท่ากับประเทศชั้นนำเพราะฉะนั้นเนี่ย ในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มแรงขึ้นมากหน่อยนะที่จะทำให้ ข้อหลักการที่กำหนดเอาไว้เนี่ยมันเกิดผลในทางปฏิบัติ
แล้วตอนนี้เนี่ยเราได้แลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยไปกับทั้งของอาจารย์เจนะคะแล้วก็ของทางพี่กิติพงศ์กันแล้วในเรื่องภาพรวมต่างๆในเรื่องของบริการสำหรับคนพิการนะคะทีนี้เราจะมาพูดคุยกับทางพี่ตรีค่ะว่าตอนนี้กสทช.เนี่ยมีข้อกำหนดอะไรบ้างคะ
ในส่วนของต่อเนื่องจาก ทั้งอาจารย์เจทั้งพี่กิติพงศ์นะครับที่พูดถึงเรื่องของสิทธิเนี่ยคือจริงๆสิทธิก็ถูกประกันโดยกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งหมายความว่าเรื่องของการเข้าถึงหรือรับรู้และใช้ประโยชน์จากข้อมูลข่าวสารที่ผ่านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์เนี่ยก็เป็นกฎหมายตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างแรกเราต้องยอมรับว่า
ครับ
กฎหมายเนี่ยจะทำให้เกิดกระบวนการการจำกัดสิทธิของคนบางคนเพื่อสิทธิของคนบางคนคือผมมองว่ามันอาจจะต้องทำไปควบคู่กันนะครับคือหมายความว่ากฎหมายก็คือเป็นสิ่งที่ถูก ที่มีการกำหนดบังคับให้ทำไม่ทำก็มีโทษนะครับเพียงแต่ว่ามันจำกัดสิทธินะครับคราวนี้ก็อาจจะต้องมีผู้ที่เรียกว่าเสียประโยชน์คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องทำควบคู่กันไปก็คือทำทั้งในมิติของการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ทำทั้งในมิติของการสร้างความเข้าใจสร้างความตระหนักของคนในสังคมที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยนะครับแล้วจริงๆแล้วกฎหมายก็มีกระบวนการที่พูดถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมของคนพิการ
ครับ อืม อืม ครับ
โดยที่องค์กรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรแต่ละประเภทความพิการของคนหูหนวกกับของคนตาบอดแล้วองค์กรวิชาชีพเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับพูดคุยกับสถานีเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันได้แล้วก็แลกเปลี่ยนความต้องการเพื่อให้เกิดการพัฒนาบริการต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราได้พูดคุยกับทั้งพี่ตรีจากกสทช.นะคะแล้วก็พี่กิติพงศ์รวมถึงอาจารย์เจแล้วนะคะในเรื่องของความสำคัญบทบาทหน้าที่ของแต่ละองค์กรนะคะที่ได้ร่วมมือกันประสานงานกันเพื่อที่จะพัฒนาให้ สื่อต่างๆสำหรับคนพิการนะคะสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นค่ะแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหารายการต่างๆสำหรับคนพิการค่ะ กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในรายการเพื่อนกันคนพันธุ์ดี ซึ่งที่ผ่านมานะคะเราได้นำเสนอในเรื่องของสิทธิในด้านต่างๆของคนพิการนะคะ แล้วก็แนวคิดวิธีการออกแบบ Universal Design เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงสื่อต่างๆได้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ รวมถึงเรื่องของการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิ์ของคนพิการในการเข้าถึงสื่อต่างๆอีกด้วยนะคะ พี่อยากถามม่อนนะคะว่าในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสิทธิต่างๆของคนพิการเนี่ยมีตอนไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ โอ้โหจริงๆแล้วผมเนี่ยก็ชอบแล้วก็ประทับใจหลายต่อหลายตอนมากๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนที่ไปเรียนรู้กับคุณแอลนะคะเรื่องการศึกษาพิเศษของคนพิการ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของการเลือกตั้งที่กกต.นะครับ เรื่องของสิทธิต่างๆของคนพิการที่พก.อีกด้วยครับ ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในการเรียนรู้สิทธิต่างๆของคนพิการจาก VTR นี้กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแหม่มสวัสดีค่ะท็อฟฟี่สวัสดีค่ะน้องม่อนการที่คนพิการจะเข้าถึงสิทธิ์ได้เขาจะต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการคุณก็จะได้รับเบี้ยคนพิการนะคะอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นที่เราได้รับหลังจากที่เราทำบัตรประจำตัวคนพิการเลยนะคะสิทธิที่2ก็คือเราสามารถกู้ยืมเงินค่ะไปประกอบอาชีพจากเรามีกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเฉพาะคนพิการที่จดทะเบียน ส่วนที่3ก็จะเป็นเรื่องการจ้างงานใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็ต้องทำงานมีรายได้เหมือนกับคนอื่นเขานี่คนพิการเนี่ย เราก็อาจจะก่อนที่จะไปจ้างงานเราก็อาจจะให้ มีเรื่องของการ ฝึกอาชีพนะคะฝึกอาชีพที่จากศูนย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ ฝึกอาชีพของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ได้ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเราก็มีก็แล้วแต่ระดับความพิการว่าเราจะสามารถพัฒนาหรือว่าจะไปเรียนรู้ไปพัฒนาอาชีพของเราได้ยังไง
เอาละค่ะหลังจากที่เราได้ดู VTR กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ได้รู้ถึงสิทธิของคนพิการในด้านต่างๆทีนี้เนี่ยอยากจะถามอาจารย์เจนะคะแล้วก็พี่กิติพงศ์ด้วยนะคะว่า นอกเหนือจากนี้เนี่ยมีแนวทางอะไรที่จะต่อยอดหรือพัฒนาเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
พก.ชื่อเต็มๆก็คือกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ คำว่าส่งเสริมกับคำว่าพัฒนานั้นหมายถึงการส่งเสริมให้คนหูหนวกมีงานทำส่งเสริมให้คนหูหนวกนั้นมีสิทธิเท่าเทียมส่งเสริมให้คนหูหนวกเข้าถึงส่งเสริมต่างๆ เราต้องทำอย่างจริงจังแต่ปัจจุบันยังไม่ครบถ้วนเลยครับ อย่างเช่นสวัสดิการหรือการกู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพ มักจะถูกตัดงบลดทอนลงไป ทำไมเหรอครับ ทั้งที่เราก็มีเหตุผลแล้วก็เข้าเกณฑ์ทุกอย่างแต่ทำไมถึงยังโดนตัดงบ จริงๆเราบอกว่าเราให้สิทธิ์ในการกู้ยืมแต่ทำไมถึงต้องมีผู้เซ็นค้ำประกัน ซึ่งมันหาผู้เซ็นค้ำประกันค่อนข้างยากก็ยังสงสัยว่าอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของคนพิการจริงๆแล้วหรือยัง ผมคิดว่ามันยังนะครับ เพราะทำไมถึงต้องหาคนที่เป็นข้าราชการมาเซ็นค้ำอยากให้ขั้นตอนในการขอกู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพนั้นง่ายขึ้นในเรื่องของการบริการล่ามก็เช่นเดียวกันนะครับยังจัดบริการได้ไม่ครบถ้วนครับ
และในส่วนของทางด้านของพี่กิติพงศ์ล่ะคะ
ครับผมคิดว่า จุดสำคัญเนี่ย เราในเชิงหลักการเนี่ยอย่างที่เรียนแล้วก็คือมันครอบคลุมแล้วล่ะนะฮะเรื่องใหญ่ๆเนี่ยครอบคลุม ค่อนข้างจะครบถ้วนนะส่วนที่จะเพิ่มเติมหรือว่าต่อยอดขึ้นไปเนี่ยก็คือเรื่องของการทำให้สิทธินั้นเนี่ยเกิดผลในทางปฏิบัติให้มากที่สุดนะครับอันแรกก็คงจะเป็นเรื่องของเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์เงื่อนไขในการที่จะรับบริการต่างๆตามสิทธิ์เนี่ยอาจจะต้องดูว่าตรงไหนที่ยังเป็นปัญหาอยู่บ้างนะครับแล้วก็ยังเป็นอุปสรรคที่ทำให้คนพิการเนี่ยเวลาไปใช้จริงแล้วมันยังยากอยู่มันยังใช้ได้ไม่เต็มที่หรือใช้ได้อย่างไม่เหมาะสมใช้ไม่เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะต้องดูนะว่าจะทำยังไงให้แก้ปัญหาตรงนั้นได้
ยังโดยส่วนตัวอยากเสริมนิดนึงนะครับ <laughs> พอคุยกันแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญจำเป็นนะครับ ก็ต้องมีหน่วยงานภาครัฐที่จะทำหน้าที่ในการทั้งกำกับดูแลถูกไหมครับพี่กิติพงศ์กำหนดกฎหมายกำกับดูแล
ครับผม
ให้เกิดกระบวนการในการทำบริการนะครับ เสร็จแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือภาครัฐเองก็คงต้องสนับสนุนในอีกหลาย ๆ ด้านด้วย คือไม่ได้ทำในมิติเชิงกฎหมายอย่างเดียว เพื่อที่จะทำให้เกิดกระบวนการสุดท้ายเราพูดถึงเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของคนทุกคนที่มีความเท่าเทียมกันนะครับ ก็เลยต้อง จริง ๆ แล้ววัตถุประสงค์ของรายการเนี่ยก็คือทำให้ทุกคนเรียนรู้ในเรื่องของสิทธินะครับ เพื่อที่จะช่วยกันส่งเสริมพัฒนานะครับ
ครับจากที่เราได้ฟังความคิดเห็นจากทั้งสามท่านไปแล้วนะครับทางนั้นเนี่ยทอฟฟี่ครับมีคำถามจากทางบ้านครับที่สงสัยเรื่องเกี่ยวกับสิทธิคนพิการครับจะเป็นคำถามอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยฮะ
หนูมีคำถามค่ะ คนทั่วไปสามารถมีส่วนร่วมให้คนพิการเข้าถึงสิทธิและเข้าถึง สิ่งอำนวยความสะดวกได้อย่างไรคะ
ค่ะมีคำถามนะคะว่า ประเทศไทยอะค่ะมีแนวทางในการที่จะเพิ่มความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคนพิการให้กับคนทั่วไปได้ยังไงบ้างอะคะอย่างเช่นเวลาไปเจอคนต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือหรือการอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการมากเลยก็อยากจะทราบว่าสำหรับประเทศไทยเองมีแนวทางในการเพิ่มการศึกษาหรือความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคนพิการได้ยังไงบ้างค่ะ
ค่ะและนั่นก็เป็นคำถามนะคะจากทั้งคนทั่วไปเองแล้วก็คนพิการนะคะในเรื่องของสิทธิของคนพิการและเรื่อง การเข้าถึงความรู้ในการที่จะพัฒนาชีวิตของคนพิการนั่นเองทีนี้อยากจะให้พี่ตรีออกความคิดเห็นนิดนึงค่ะ
สำหรับผมนะครับในเรื่องของคนทั่วไปที่จะสามารถมีส่วนร่วมกับเรื่องของสิทธิของคนพิการได้เริ่มต้นอย่างแรกเลยก็คือการ เริ่มต้นจากตัวเองนะครับอย่างผมเองเนี่ยก็เริ่มต้นจากการที่จะเรียนรู้และเข้าใจถึงความหลากหลายของคนในสังคมนะครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเฉพาะคนพิการก็ได้แต่ว่าคนที่มีความหลากหลายในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีผิวชาติพันธุ์ความพิการก็ตามหรือว่าความคิดความชอบก็ได้นะครับเมื่อเรามีความ เคารพในความหลากหลายต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้เราเข้าใจในสังคมมากขึ้นแล้วเราก็ มีแรงกระตุ้นในการที่จะ มีความเกี่ยวข้องกับคนพิการแล้วต่อไปเราเวลาเราเจอ อย่างผมเจอท็อฟฟี่อย่างเงี้ยผมก็จะรู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกมีความแตกต่างกันนะครับเราก็เคารพสิทธิกันและกันเราก็เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับท็อฟฟี่คุยกับท็อฟฟี่ได้นะครับหรือว่าผมเองผมก็เริ่มที่จะอยากเรียนรู้ภาษามือเพื่อที่จะให้สามารถคุยกับม่อนได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็เริ่มจากตัวเองก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้สังคมเราเข้าใจถึงความหลากหลายต่างๆครับ
เมื่อกี้เราได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับสิทธิไปแล้วใช่ไหมครับถ้างั้นเนี่ยเรามาคุยเรื่อง Universal Design กันดีกว่าครับเพราะว่ารายการของเราอะครับได้ไปในหลาย ๆ สถานที่กันเลยนะครับแปลว่าวันนี้ครับทอฟฟี่จะยกตัวอย่างสถานที่อันนึงครับที่ทอฟฟี่ค่อนข้างประทับใจครับคือที่ พิพิธภัณฑ์เหรียญครับถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู VTR พร้อมกันเลยครับ
โอ้โหห้องนี้นี่ของเยอะมากๆเลยนะคะ
อา ครับ
นี่ห้องอะไรอะคะพี่โก้
ห้องนี้เป็นห้องพิเศษเลยครับห้องนี้เป็น
ครับ
อืม
นิทรรศการสำหรับคุณท็อฟฟี่โดยเฉพาะเลย
อุ้ย ครับยังไงครับพี่โก้
เหรอคะ
ใช่ไหมครับเหมือนที่ผมบอก
ยังไงคะ
อ่า
ว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับผู้เข้าชมทุกเพศทุกวัย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ไม่จำกัดอยู่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
อืม ค่ะ
นะครับถ้าอยากรู้เดี๋ยวคุณท็อฟฟี่
ครับ นะ
ลองดูนะครับ
ขอมือเธอหน่อยอะไรแต่ไปโทษนะคะ
โอ้ยไหนครับไหนครับ ขอมือเธอหน่อย
นี่
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยมีอักษรเบรลด้วยครับพี่แมม
ครับ
ใช่ค่ะ
พี่โก้อ๋อ
นอกจากอักษรเบรลลองเลื่อนมือขึ้นไปด้านบนนิดนึง
ครับ
อ่านี่
โอ้ย
ใช่
เลย
ว้าวอันนี้
ใช่ครับ
นี่คือเงินเหรอคะ
ใช่ครับเงินในอดีตนะอันนี้คือเราจำลองนะครับ
แล้วครับ นี่คือลักษณะของมันเป็นอย่างนี้
จริงๆถ้าของจริงนะครับเดี๋ยวก็จะอยู่ใน
ไหน
ถัดไปนิดนึงนะครับขนาดใหญ่โตกว่านี้อีกมากนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยเราจำลองนะครับสำหรับผู้พิการทาง
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวลองดู
สายตานะครับก็จะ
อืม
อันอื่นสิ
เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีอันอื่นด้วยนะครับแล้วก็
ครับ อันนี้อะไรอะเสียมจอบ
ข้างใต้ ก็จะมีอักษรเบรลอธิบายไว้นะครับ
อ๋อ
อ๋อไล่มาดูเลย
ลองดูว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ
อ๋อ
ค่ะหลังจากที่ได้ดู VTR กันไปแล้วนะครับ ม่อนเองเนี่ยก็อยากจะถามอาจารย์เจและพี่กิติพงศ์ครับว่าในเรื่องของโอกาสการต่อยอดของ Universal Design เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ อาจารย์เจตอบนะคะว่าหลังจากที่ได้ดู VTR ไปแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ Universal Design นั่นหมายถึงให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นคนพิการคนแก่คนท้องเด็กทั้งหมดนะครับได้ต้องใช้ได้จริงๆ
อืม
สิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมก็คือ เรื่องของ ตัว หนังสือนะคะ ก็อยากจะให้ แปลงจากตัวหนังสือเนี่ยมาเป็นภาษามือนะคะ หรือการใช้ QR code เนี่ยจากตัวหนังสือปุ๊บขึ้นมามีภาษามือแปลเลยว่าหน้านั้นแปลว่าอะไร ทางหน้าของพี่กิตติพงศ์ล่ะคะ
ผมคิดว่าตัวของแหล่งเรียนรู้เนี่ยเป็นที่ที่เหมาะมากเลยนะฮะที่จะใช้
ครับ
ระบบของ Universal Design เข้าไปช่วยนะจุดใหญ่ที่
ครับ
ต้องการมากที่สุดในขณะนี้ก็คือขยายจำนวนที่ที่มีการใช้
ครับ
Universal Design
อืม
ในแหล่งเรียนรู้เนี่ยให้มากขึ้น
ครับ
อย่างที่ ทอฟฟี่ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ที่ใช่ไหมนะมีอยู่แค่
อาใช่ครับ
ที่นู่นที่นี่ในกรุงเทพอาจจะมีสัก5ที่10ที่อาจจะไม่ถึงด้วยแต่ว่าถ้ารวมทั้งประเทศแล้วยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่นะเพราะฉะนั้นอยากอันดับแรกเราอยากจะให้ขยาย
อาครับ อืม อืม
ให้มากขึ้นที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนั้นจะเป็นผลในทางรูปธรรมมากเลยครับ
ครับ ครับ อืม
คุณผู้ชมคะจากที่เราได้บอกไปนะคะตั้งแต่ตอนต้นๆของรายการแล้วว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของสิทธิของคนพิการและเรื่องของการออกแบบ Universal Design ด้วยนะคะซึ่งในเชิงของความจริงนั้นไม่ใช่แค่กฎหมายที่จำเป็นจะต้องมี แต่เป็นเรื่องของความเกี่ยวเนื่องสอดคล้องสัมพันธ์ที่ต้องนำไปสู่หลักการปฏิบัติได้จริงรวมถึงความสำคัญ ตรงนี้สำคัญมากๆนะคะสำหรับคุณภาพชีวิตของคนพิการค่ะ และวันนี้นะครับ พวกเราทั้ง 3 คนได้คุยกับแขกรับเชิญทั้ง 3 ท่านในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนี่ยก็รู้สึกว่าทำให้เราได้เข้าใจเรื่องของสิทธิของคนพิการเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางพี่ตรีนะครับแล้วก็อาจารย์เจแล้วก็พี่กิติพงศ์มากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่
ะ
ับ
รับ
ค่ะและสำหรับอาทิตย์หน้านะคะทั้ง 3 ท่านนะคะจะยังอยู่กับเรา 3 คนเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนในเรื่องของการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิในการเข้าถึงสื่อต่างๆสำหรับคนพิการค่ะ และวันนี้เนี่ยม่อนเองเขาก็มีคำภาษามือจะมาสอนให้กับทุกๆคนนะคะ ก็เหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้ผมมีภาษามือจะมาสอนให้กับทุกๆท่านนะครับนั่นก็คือคำว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับ เอาใหม่นะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับ คุณผู้ชมอย่าลืมไปฝึกฝนกันนะครับ ใช่ค่ะเพราะวันนี้เนี่ยเราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเยอะมากเลยนะคะเป็นคำง่ายๆเลยล่ะค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะติดตามเป็นเพื่อนกับเราหรืออยากรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคนพิการนะคะก็สามารถเข้ามากดไลค์ที่ Facebook เพื่อนกันคนพันธุ์ดีได้ค่ะส่งคอมเมนต์มาเยอะๆนะคะเราจะตอบกลับในทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ
และถ้าใครยังดูไม่จุใจครับอยากดูซ้ำอีกนะครับสามารถดูย้อนหลังได้แล้วนะครับที่ YouTube Channel เพื่อนกันคนพันธุ์ดีเช่นเดียวกันครับ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะเราทั้งหมดนะคะก็จะขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ